วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เป็นส่วนงานหนึ่งของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มีภารกิจสนับสนุนการศึกษาและการวิจัย จากความร่วมมือของผู้บริหารและบุคลากรทุกระดับ ทำให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับการประเมิน และการรับรองจากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ องค์กรส่งเสริมคุณธรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2562 องค์กรคุณธรรมต้นแบบ เมื่อปีพุทธศักราช 2564 และองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น เมื่อปีพุทธศักราช 2565 วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ดำเนินการรวบรวมองค์ความรู้ที่เกิดจากการพัฒนาสู่องค์กรคุณธรรมของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประกอบด้วย ความมุ่งมั่นของผู้บริหารระดับสูง ที่ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับตัวแทนบุคลากร เพื่อขับเคลื่อนสู่องค์กรคุณธรรม การยึดถือปฏิบัติคุณธรรมหลัก 5 ประการ ที่รวบรวมจากการประชุมเชิงปฏิบัติการ และประกาศใช้โดยผู้บริหารราชวิทยาลัย ได้แก่ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความสามัคคี ความพอเพียง ความมีจิตอาสา การดำเนินการตามแผนขับเคลื่อนการเป็นองค์กรคุณธรรม ของวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์หลากหลายโครงการ คณะทำงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมที่มีประสบการณ์และองค์ความรู้ การเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากร ด้วยการเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติงานดีเด่น และหน่วยงานดีเด่น ด้านการส่งเสริมคุณธรรมหลัก การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม การเผยแพร่องค์ความรู้และผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ยึดมั่นพัฒนาสู่องค์กรคุณธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป